เพลง Old Uncle Bill นะคะ น้องมะปรางจะแสดง3เพลงนะคะเพลงแรก นะคะจบไปแล้วกับเพลงที่1นะคะเพลงที่2ค่ะกับจะมาบรรเลงเดี่ยวเปียโนในเพลง Money Can't Buy Everything นะคะเงินไม่สามารถซื้ออะไรได้ค่ะ นะคะและเพลงที่3นะคะจะบรรเลงคู่กับพี่แพรนะคะในชุดเพลงที่จะบรรเลงนะคะก็คือเพลงคำปลายนะคะเป็นการบรรเลงแบบ four hand นะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องมะปรางด้วยนะคะเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวก็บอกว่าเวลาสัมภาษณ์ให้ขึ้นข้างบนนิดนึงจะได้ถ่ายภาพ นะคะมะปรางเชิญทางนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปลูก มะปรางอ่านโน้ตได้ไหมคะเมื่อกี้นี้
ได้ค่ะ
คุณครูอะไรสอนลูก
ครูปุ๋ม
คุณครูปุ๋มสอนนะคะน้องมะปรางอ่านโน้ตได้สามารถเล่นดนตรีอย่างอื่นได้ไหมคะนอกจากเปียโนนี้เล่นได้ไหมลูก
เล่นไวโอลินได้
โอ้เล่นไวโอลินได้ด้วยเหรอคะครูเปียโอ้โห เล่นสองอย่างเลยวันนี้มากับใครลูก
มากับแม่กับพ่อค่ะ
มากับคุณแม่คุณพ่อนั่งอยู่ตรงไหนคะ ตรงไหนคะยกมือนิดนึงแสดงตัวเล็กน้อยอ๋อ นะคะปลื้มใจนะคะปลื้มใจแทนลูกๆด้วยใช้ดนตรี ในการแสดงนะคะไปบ้านครูเปียนี่ไปเรียนหรือว่าไปเล่นลูก
ไปเรียนค่ะ
แล้วบริเวณไอ้เมื่อกี้ครูแดงดู VTR เห็นอีวัวตัวนั้นน่ะหนูเล่นหรือเปล่าคะ ครูปุ๋มบอกว่าแพงมากนะคะตัวนั้นน่ะขย่มกันใหญ่นะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะเด็กๆสามารถอ่านโน้ตได้อย่างที่ดิฉันสัมภาษณ์นี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องมะปรางอีกครั้งสวัสดีลูก ลำดับ